สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel ยามเย็นของวันจันทร์วันนี้นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับอ้นนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาที เพราะ ว่าวันนี้มีของดีๆ มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ ข้างหลังอ้นนะฮะวันนี้ก็เป็นรถหนึ่งในโครงการ Win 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 กับ AEY Auto Import นะครับ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ โครงการนี้คือโครงการอะไร อ่ะ วันนี้ขอพูดอีกครั้งนะครับ โครงการ Win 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 คือโครงการที่เรานะฮะในการ เชื่อมต่อแล้วกันนะฮะ ระหว่างนะฮะเจ้าของเก่านะครับ ที่เป็นลูกค้าของ AEY ก็ดี หรือลูกค้าที่กำลังจะซื้อรถป้ายแดงของ AEY และมีรถคันเก่าจะเทิร์นนะครับ อันนี้คือช็อตแรกคือเรารับเข้ามาดูแลนะครับ และช็อตที่สองก็คือเป็นเราเป็นตัวกลางนะฮะในการเชื่อมต่อให้รถคันนี้ ได้เจอกับลูกค้าท่านใหม่นะครับที่ติดตามในเพจของ AEY ของเรานะครับ ให้ได้รถที่ มีคุณภาพดีไว้ใจได้ผ่านการตรวจสอบแล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยมืออาชีพนะครับ และที่สำคัญครับ ได้ราคาดีๆต่ำกว่าตลาดแน่นอนครับนะฮะอันนี้แหละครับคือที่มาที่ไปของคำว่า win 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 นะครับและในสาม win นี้นะครับก็ สั้นๆเลย win แรกคือลูกค้าเก่าครับจับกับเจ้าของเก่านะครับ win ที่สองคือลูกค้าใหม่นะครับที่ต้องการซื้อรถมือสองคุณภาพดีนะครับในราคายุติธรรมนะครับและ win ที่สามก็คือ AEY ของเรานี่เองนะครับได้เป็นตัวกลางครับในการเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งนะครับมาเจอกันตรงกลางนะครับเอาละฮะนี่แหละครับคือที่มาที่ไปของคำว่า win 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 นะครับ วันนี้ครับ พาทุกท่านนะครับมาได้เจอกับเจ้ารถซุปเปอร์คาร์ต้องบอกเลยว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ที่มาเท่าไหร่ขายหมดเลยนะครับขายแบบรวดเร็วทันใจมากเลยนะครับเป็นซุปเปอร์คาร์ที่ยอดฮิตนะครับ คันนี้คือ Porsche นะฮะ Carrera S นะฮะใน body นะฮะ เก้าเก้าสอง นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพัน ยี่สิบ และมาด้วยสียอดฮิตนั่นก็คือสี Cayenne นั่นเองนะครับ สีนี้มาเท่าไหร่ขายเรียบเลยนะครับ แต่ที่สำคัญครับ คันนี้ไม่ใช่แค่สีตัวรถนะฮะ แต่ยังมีออปชันที่บอกเลยว่า เป็นออปชัน ฟ้าประทานมาเลยนะฮะ งงเลยนะฮะกับคำว่าออปชันฟ้าประทานมันเป็นยังไง มันทะลักตาแตกกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอ้นจะพาชมให้รอบๆคันเลยนะฮะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรที่โดดเด่นและแตกต่างจากรถที่อยู่ในตลาดมือสองทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ คันนี้ถือว่า Top of the Top เลยใน Carrera S ของตลาดรถมือสอง โอ้โห พูดกันขนาดนี้แล้วหลายท่านก็คือ อยากจะดูกันแล้วนะฮะคุณอ้นอ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะฮะ ก่อนที่จะพาไปดูออปชัน ดูรายละเอียดภายในทั้งหมด เราต้องมาคุยกันก่อนนะครับว่า Carrera S คันนี้มีสเปคทางด้านเครื่องยนต์ แบบแบบไหนกันบ้างนะครับ Carrera S นะครับเป็นเครื่องยนต์ Boxster นะฮะคำว่า Boxster คือเป็นสูบนอนใน body เก้าเก้าสอง เนี่ย เขาเป็นสูบนอนที่ใส่ twin turbo นะครับเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะทำให้ ซี ซี ของตัวรถจาก body เก้าเก้าหนึ่ง นะครับที่เคยสูงถึง สามจุดแปด นะครับลิตรนะครับเหลือแค่ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับคันนี้เป็นเครื่องแค่ สามจุดศูนย์ ลิตรเท่านั้นเองนะครับและเป็น twin turbo นะครับและที่สำคัญครับ สามารถรีดแรงม้านะฮะออกมาได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าด้วยกันและที่สำคัญครับแรงม้าขนาดนี้นะครับ สามารถทำความเร็วสูงสุด top speed ได้ถึง สามร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห ได้ยินสเปคขนาดนี้แล้วแบบ ชุ่มชื่นหัวใจและที่สำคัญครับ ศูนย์ถึงร้อยฮะ คันนี้สามารถทำได้อยู่ที่ สามจุดเจ็ด วินาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเข้าโหมด Sport Chrono นะฮะ สามารถทำได้ถึง สามจุดห้า วินาทีกันเลยทีเดียว โอ้โห ได้ยินสเปคขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ว่าทำไม Carrera S ถึงเป็นรถที่ยอดนิยมและยอดฮิตมากๆนะครับ มาเท่าไหร่ขายหมดนะครับ คันนี้นะครับ มาด้วยออปชันที่บอกเลยว่าเทพฟ้าประทานจริงๆนะครับ เริ่มต้นเลยนะฮะ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Matrix นะฮะ เป็น พี ดี แอล เอส Plus นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ และมาด้วยชุดแต่งนะครับ Sport Design นะฮะ Sport Design ก็จะมีชิ้นหน้า นะครับ และก็จะมี side skirt ด้านข้างนะครับ ตัวนี้คือแพ็กเกจ Sport Design และก็ด้านท้ายเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายที่หลังนะครับ เอาละฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ล้อนะฮะ เป็นล้อลาย อาร์ เอส Spider ด้วยตัวสเปคของ เก้าเก้าสอง นะฮะ ล้อหน้าจะเป็น ยี่สิบ นิ้ว ล้อหลังคือ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ซูมไปที่เบรกฮะ คาลิปเปอร์นะฮะ คันนี้ได้เบรกเซรามิกนะ เฉพาะเบรกอย่างเดียวเนี่ย มูลค่าเท่าไหร่ สายรถซุปเปอร์คาร์ผมบอกเลยว่า รู้รู้ราคากันเลยทีเดียวนะฮะ กับเบรกเซรามิกนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ คันนี้ยังมาด้วยแพ็กเกจที่เราเรียกกันว่าคาร์บอน lightweight นะฮะ มาด้วยอะไรบ้าง กระจกมองข้างเป็นคาร์บอนนะครับ และหลังคานะฮะ เป็นคาร์บอน lightweight โอ้โห นี่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว และคันนี้ยังมีกล้องนะฮะ ตัว surround view นะครับ parking sensor นะฮะ ตัว surround view รอบคันนะครับ กุญแจตัวนี้ได้เป็น Keyless Go นะครับ หรือบางคนเรียกว่า Comfort Access นะครับ อ่า ล้อนะฮะ อย่างที่แจ้งมาแล้ว ล้อหลังจะต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ อ่า เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ใน Sport Design Package นะครับ จะมีมาแค่ชุดสเกิร์ตกันชนหน้า และก็ side skirt และก็กันชนหลัง อ่ะ เรามาดูกันชนหลังนะครับ นี่จะอยู่ในตัวแพ็กเกจ Sport Design Package นะครับ ก็คือชิ้นนี้เลยทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ปลายท่อนะฮะ ปลายท่อสีดำ อันนี้ก็เป็นออปชันนะ นะครับ เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆนะฮะ ตัวนี้เราเรียกกันว่า Aero Kit ซึ่งปัจจุบันนี้เวลาเรา config นะฮะ รถป้ายแดงของ Carrera ไม่สามารถ config ตัว Aero Kit ได้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าณวันนี้กลายเป็นของหายากไปแล้วนะครับ ในการ configuration รถใหม่ป้ายแดงหรือรถ เก้าเก้าสอง ในปัจจุบันนะครับ โอ้โห หล่อมากๆนะครับ ลงตัวสุดๆเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ โลโก้นะฮะ โลโก้เป็น Black Glossy เป็นดำเงานะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันมาเพิ่มเติม เอาละฮะ เราไปดูด้านในนิดหนึ่งนะครับ แต่อยากจะบอกเพิ่มเติมอย่างนี้นะฮะ คันนี้ยังมีออปชันที่เรียกได้ว่าสุดในสุดนะครับ คือ Rear Axial นะฮะ Wheel นะฮะ คำว่า Rear Axial Wheel นะฮะ ก็คือภาษาภาษาจิโกวัยรุ่นสมัยยุค Honda Prelude ก็เรียกว่าล้อกระดิกนะฮะ ตัวนี้ใช้ในตอนที่เวลาเราเข้าโค้งนะฮะ ล้อหน้าเนี่ยเขาก็จะเข้าโค้งไป inline สมมติว่าเราจะเข้าโค้งซ้ายนะฮะ ล้อหน้าก็จะ inline แบบนี้ ส่วนล้อหลังเนี่ยเขาก็จะกระดิกกระดิกแบบนี้ไป เพื่อทำให้ เขาเรียกว่ารัศมีในการเข้าโค้งเนี่ยมันแม่นขึ้นและก็แคบขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือฟังก์ชันของเออการทำงานของตัว Rear Axial นะครับ View นะฮะซึ่งเรามองด้วยตาเปล่าจากการที่รถจอดเนี่ยไม่เห็นจะเห็นก็ต่อเมื่อมีการขยับรถนะครับ เลี้ยวรถนะฮะตัวนี้มันถึงจะทำงานนะครับ อันนี้คือออปชันที่ใส่เพิ่มเติมมาในคันนี้ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะกระจกมองข้างนะฮะตัวนี้ มีตัว lane change นะฮะ assist นะครับก็เป็นตัวเตือนเวลาเราเปลี่ยนเลนนะครับสำหรับรถอยู่ด้านข้าง หรือบางคนเรียกว่า blind spot นั่นเองนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวขอชมด้านในกันนิดนึง เปิดมานี่ถือ ถือได้ว่าต้องต้องร้องคำว่าว้าวเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวอลูมิเนียมนะ แล้วก็มาด้วยไฟเรืองแสง เก้าเก้าหนึ่ง Carrera S ตัวนี้เป็นออปชันเพิ่ม แล้วก็เบาะนะ เบาะเป็นตัว สิบแปด ทิศทางนะครับ เครื่องเสียง อย่างที่รู้กันแล้วว่าถ้าเล่น Porsche นะ เครื่องเสียงจะต้องสุดด้วย Burmester นะครับ คันนี้มาด้วย Burmester หัวหมอนสแตมป์โลโก้ Porsche นะครับ เห็นไหมฮะ เอาละฮะ วิ่งมาเท่าไหร่กัน เราดูซิคันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หมื่น กับ แปดร้อยแปดสิบสี่ กิโล เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เอาละครับ เดี๋ยวเชิญตากล้องไปด้านซ้ายมือ เราพาชมออปชันเพิ่มเติม โห คันนี้เนี่ย คุยออปชันกันเนี่ย ผมว่าคุยกันสนุกเลย เป็นรถที่รีวิวแล้วแบบสนุกมาก คือนับนับออปชันรถแล้วสนุกมากเลยนะฮะ พอเข้ามานะครับในในจอ พี ซี เอ็ม นะครับ ในจอ พี ซี เอ็ม เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าคันนี้ก็จะมีตัว Exhaust นะครับ Sport Exhaust System นะครับมานะครับ สามารถกดจากตรงนี้ก็ได้ หรือกดจากปุ่มตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มี lifting หน้านะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีตัว พี ดี ซี ซี เพิ่มขึ้นมาด้วย เอาละครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดเพิ่มเติมกับ พี ดี ซี ซี นิดนึงนะครับ พี ดี ซี ซี คือระบบถ้าเป็นรถสมัยก่อนเนี่ย จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับค้ำโช้คนะครับ เพื่อทำให้ลดอาการบิดของตัวถังรถเวลาที่เราเข้าโค้งหรือว่ามันเกิดการกระชากอย่างรุนแรงที่ทำให้ให้ให้เรื่องของการ รักษาทรงตัวของตัวรถเนี่ยสูญเสียนะครับ พี ดี ซี ซี เนี่ยก็จะเข้ามาชดเชย แต่ พี ดี ซี ซี เนี่ยทำงานเป็นระบบไฟฟ้า ดังนั้นพอเรากด พี ดี ซี ซี ปุ๊บมันจะทำให้ เวลาที่เราขับรถในลักษณะเป็นสลาลมนะครับ เอาง่ายๆคือมันมันค่อนข้างจะนิ่งกว่ารถที่ไม่มี พี ดี ซี ซี ผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับ นิ่ง และก็ แล้วก็แม่นยำ แล้วก็ที่สำคัญคือคือหนึบมากๆนะครับ อันนี้คือออปชันเพิ่มเติมนะครับ พี ดี ซี ซี นะครับ เป็นไฟฟ้าเป็นระบบไฟฟ้านะฮะ นะครับ ป้องกันเรื่องของเออการบิดของตัวถังนะครับ แล้วก็ทำให้ เรื่องของการเข้าโค้งหรือ การชดเชยเรื่องแรงบิดของตัวถังอะไรเงี้ยคือสมดุลมากขึ้นรักษาสมดุลหลักๆ คือเรื่องของรักษาสมดุลนะครับ เอาละฮะ ถัดมาอ่ะเรามาดูตัว Assist นะครับ เวลาเราดูรถ Porsche นะฮะดูออปชันเนี่ยมันก็ต้องดูลึกกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็มี Surround Surrounding Assistance ก็คือเป็นตัวที่เวลาขับเข้าไปในซอยนะฮะ ซอยแคบๆเนี่ยมันจะ pop up ขึ้นมาเองว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ยังมี Porsche Active Safe ตัวนี้ก็มีอยู่ในตัวนี้ แล้วก็ Lane Change Assist ที่แจ้งมาแล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะ อ่ะ มาดูตรงนี้ฮะ ตัวนี้นะมี มีลมร้อนลมเย็นนะครับ ทั้งสองข้างแยกแยกจากกันนะครับ โอ้โห ออปชันถือว่าทุ่มท่วมเลยนะฮะ คันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ อ่ะ ฟังเสียงกันนิดนึงนะ เนี่ยฮะ เอกลักษณ์ของ ของเครื่อง Boxster เครื่องสูบนอนนะ และก็เป็นเครื่องที่มีเทอร์โบเนี่ย มันก็จะมีเอกลักษณ์เสียงมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ในตอนช่วง Start Up เนี่ย เป็นช่วง Warm Up เนี่ย เรากด ตัว Sport Exhaust เนี่ย เสียงก็จะไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากมาย เพราะว่าเครื่องเนี่ยมัน run อยู่ที่มากกว่า หมื่น อ่า หนึ่งพัน รอบ โทษทีนะ เครื่องมันมากกว่า หนึ่งพัน รอบปุ๊บเนี่ย เสียง เสียงในการออกมาที่ท่อเนี่ย มันก็จะไม่ได้แตกต่างมาก นะครับ เอาละฮะ คันนี้สวยจริงๆนะครับ งดงามมากๆ ขออนุญาตดับเครื่องนิดนึงนะครับ เอาละ เรามาดูกันว่า คันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ก่อนจะพูดถึงเรื่องของราคานะครับ คันนี้ยังได้มีการ เพิ่มเติมในส่วนเรื่องของ wrap นะครับ เป็น wrap สติกเกอร์ พี พี ยู High Grade นะครับของ Magnus Pro ซึ่ง Magnus Pro เนี่ยเวลา wrap สติกเกอร์เนี่ยเขาจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการตัด เดิน pattern นะครับ เพื่อแปะไปที่ตัวรถโดยที่ใช้คัตเตอร์ในการเก็บรายละเอียดเนี่ยคือน้อยมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ premium wrapping มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถ้าไป wrap เองผมว่ามูลค่านะฮะของของตัว wrap สติกเกอร์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะฮะใครได้คันนี้ไปคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะเอาละฮะ Carrera S นะครับใน body เก้าเก้าสอง รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้รอให้ท่านมาจับจองกันอยู่ ใครที่มองอยู่นะ ผมบอกเลยว่าณช่วงเวลานี้นะครับรถขาดตลาดนะครับ และออปชั่นขนาดนี้ผมบอกเลยว่า หายากๆหายากมากๆในตลาดมือสองนะครับ และที่สำคัญตัว Aero Kit เนี่ยไม่มีให้ config กับรถใหม่ป้ายแดงแล้วนะครับ คันนี้ก็เทียบเท่ากับว่าคุ้มค่าในการที่จะสะสม ผมใช้คำนี้เลยแล้วกันนะครับ ราคาครับเอาเป็นว่าถ้าออปชันประมาณนี้ผมบอกเลยไล่นับของแต่งกันแล้วเนี่ยราคาในความเป็นจริงแล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกัน ราคาในความเป็นจริงเนี่ยมันควรจะทะลุ สิบสาม ล้านนะอ่ะอันนี้พูดกันตรงไปตรงมา แต่วันนี้พี่เอ๋คือด้วยใจอ่ะคืออยากจะให้แฟนเพจทุกคนนะครับ ได้ของที่ดีมีคุณภาพนะฮะราคาจับต้องได้ พี่เอ๋เปิดให้เลย สิบสองจุดแปดเก้า ครับโหราคานี้ ผมบอกเลยราคานี้คือมีอย่างเดียวคือไวเลยนะครับ เอาละฮะใครได้ยินราคานี้แล้วนะฮะต้องรู้เบอร์โทรติดต่อนะฮะโทรเข้ามานะฮะฮอตไลน์นะฮะศูนย์สองนะฮะห้าแปดเจ็ดสี่หกหกหกหรือโทรเข้ามือถือนะศูนย์แปดหก หกหกแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้านะฮะเบอร์ฮอตไลน์สองเบอร์เตรียมสายร้อนได้เลยนะฮะแอดมินของเรานะฮะหรือ add ไลน์นะฮะ at นะฮะ AEY Auto นะครับทักเข้ามานะครับรูปคันนี้พร้อมแล้วนะครับใครต้องการรูปเพิ่มเติมให้ส่งได้เลยนะครับคันนี้สนใจทักทายใครอยากดูตัวจริงมาที่โชว์รูมเลยนะฮะโชว์รูมเราตั้งอยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่นะครับใกล้ๆแยกมีนบุรีนะครับหาไม่ยากนะครับและใครที่อยู่ทางภาคอีสานนะครับเราก็ยังมีโชว์รูมเรารองรับอยู่ที่เยื้องๆเดอะมอลล์โคราชนะครับติดกับขนส่งโคราชนะครับใครสนใจรถประเภทอื่นนะครับก็แวะไปชมที่นั่นได้เลยนะครับเอาละฮะวันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ากับเวลาที่นำเสนอกับรถที่ถือได้เลยว่าหายากมากๆณตอนนี้นะครับเอาละฮะใครสนใจนะครับทักทายกันเข้ามาอ่ะและช่วงนี้เดี๋ยวให้ชมสุดท้ายและขออนุญาตตอบแฟนเพจที่ทักทายกันเข้ามานิดหนึ่งครับเชิญชมครับ ก้าวไปข้างหน้านะครับเพื่อล่าฝันสวัสดีครับ คุณอ้นนะครับสวัสดีครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่แมนนะพี่แมนสวัสดีครับสบายดีนะครับพี่ สวัสดีครับคุณทันทันชยานันท์นะครับทันชยานันท์ นะครับ สวัสดีครับคุณลาวิตานะฮะสวยมากๆเลยนะครับสวัสดีครับคุณโกศลนะฮะ สวัสดีครับคุณเต๋านะฮะสวยงามมากๆเลย สวัสดีครับคุณสุวิชานะครับออปชั่นสุดมากๆนะคะคันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณแพรวนะฮะสวยงามมากๆเห็นแล้วแบบ คือไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะผมบอกได้เลยว่าออปชั่นขนาดนี้มัน ชั่วโมงนี้ config เองนี่ก็รอรถกันข้ามปีผมใช้คำนี้ดีกว่าถ้ารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ config เองขนาดนี้รอข้ามปีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้รถเลย แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งนะ และอยาก เขาเรียกอยากเปลี่ยนรุ่นนะฮะอยากจะขยับเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้ เหมาะมากๆในการที่เริ่มจะเริ่มต้นและที่สำคัญสุดท้ายนะฮะ คันนี้ ออกสด มือเดียวออกสดมานั่นหมายว่าเล่มสวยมากๆดังนั้นใครได้เป็นเจ้าของในคนที่สองนะฮะเล่มสวยมากๆเลยนะครับมือเดียวออกสดมานะคันนี้นะ เอาละฮะพูดกันมาขนาดนี้สุดท้ายนะฮะผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะที่เหลือ โอนจองอย่างเดียวครับแล้วก็วันนี้ อ้นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วก็เจอกันไลฟ์หน้านะฮะกับ AEY Auto Import ครับวันนี้ bye bye ครับ